ผู้ชมคะก่อนจะพาไปย้อนยุคกันหน่อยค่ะ ไปดูงานน้อมรำลึกเสด็จประพาสต้น ซึ่งทางเทศบาลท่าน้ำอ้อยม่วงหักจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ร่วมกับประชาชนในพื้นที่จัดขึ้นค่ะ ในงานมีการแต่งกายย้อนยุคด้วยนะคะ เพื่อน้อมรำลึกถึงประวัติอันยาวนานในการเสด็จประพาสต้น ยาวนานถึง หนึ่งร้อยสิบเก้า ปี และถือว่าเป็นความภาคภูมิใจอย่างมากของชาวจังหวัดนครสวรรค์และชาวจังหวัดอุทัยธานีค่ะ
จัดขึ้นไปแล้วอย่างสวยงามสำหรับงานน้อมรำลึกการเสด็จประพาสต้นมณฑลนครสวรรค์ ณ วัดพระปรางเหลือง จังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งงานนี้จังหวัดนครสวรรค์ร่วมกับจังหวัดอุทัยธานี จัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบถึงสิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา ถือเป็นงานเสด็จประพาสต้นมณฑลนครสวรรค์ที่มีประวัติมายาวนานกว่า หนึ่งร้อยสิบเก้า ปี และนับเป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจของจังหวัดนครสวรรค์และอุทัยธานีเป็นอย่างยิ่ง
ทางเทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหักเราก็ได้จัดมาเป็นประจำทุกปีนะครับ เราก็จะมีกิจกรรมนะครับในช่วงเช้านะครับ มีการบวงสรวงนะครับ แล้วก็มีการละเล่นนะครับแล้วก็มีอาหารพื้นเมืองนะครับ และช่วงเย็นนะครับ เราจะมีการแสดงแสงสีเสียงนะครับหน้าพระบรมรูปของรัชกาลที่ห้าณสถานที่แห่งนี้นะครับ
เสด็จประพาสต้นในครั้งนี้ค่ะ เราได้จัดกิจกรรมขึ้นสอง สองจังหวัดด้วยกันนะคะ ก็คือที่จังหวัดอุทัยธานี แล้วก็จังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยก็ได้ร่วมกับเทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหักนะคะ แล้วก็ประชาชน ซึ่งการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ก็เป็นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมในเชิงประวัติศาสตร์นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งนะคะ ในงานเนี่ยเราก็จะจัดให้มีนิทรรศการเสด็จประพาสต้นของทั้งสี่จังหวัดนะคะ สิบ จุดด้วยกันนะคะ การแสดงแสงสีเสียงใต้ร่มพระบารมีสุขสรานตำนานเสด็จประพาสต้นมณฑลนครสวรรค์ค่ะ
ซึ่งในงานครั้งนี้ เทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหัก จังหวัดนครสวรรค์ ได้จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องมาหลายปี ซึ่งในปีนี้บรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคัก ภายในงานมีการแต่งตัวย้อนยุค ขบวนเรือเสด็จจำลองและกิจกรรมต่างๆให้ร่วมสนุกมากมาย